เอามาแล้วอีกหนึ่งกิจกรรมดีๆกันบ้างค่ะพาคุณผู้ชมไปติดตามทางด้านของวิทยาลัยการอาชีพไชยานะคะก็ได้รวมกันขับเคลื่อนโครงการออมสินอาชีวะสร้างอาชีพสู่ชุมชนปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่ะ ที่วิทยาลัยการอาชีพไชยาค่ะก็ได้รวมกันขับเคลื่อนโครงการออมสินอาชีวะสร้างอาชีพสู่ชุมชนวิทยาลัยการอาชีพไชยาปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ช่างติดตั้งและซ่อมบำรุงรักษาเครื่องปรับอากาศขนาดเล็กพัฒนากำลังคนของประเทศด้วยการ Reskill Upskill New Skill ค่ะแล้วก็เพิ่มขีดความสามารถในการแข่งขันของประเทศเพื่อยกระดับคุณภาพผู้เรียนอาชีวศึกษาแล้วก็พี่น้องประชาชนให้มีสมรรถนะสูงขึ้นค่ะโดยเรื่องเรื่องนี้นะก็จัดขึ้นที่วิทยาลัยการอาชีพไชยาจังหวัดสุราษฎร์ธานีค่ะมีนายณรงค์ว่างอินผู้อำนวยการวิทยาลัยการอาชีพไชยาพร้อมด้วยเจ้าหน้าที่ธนาคารออมสินเขตสิบหกก็รวมแสดงความยินดีกับผู้ที่สำเร็จหลักสูตรการพัฒนากำลังคนพัฒนาประเทศตามโครงการออมสินอาชีวะสร้างอาชีพสู่ชุมชนปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ซึ่งก็มีวัตถุประสงค์ค่ะเพื่อจะเพิ่มขีดความสามารถในการแข่งขันของประเทศเพื่อยกระดับคุณภาพผู้เรียนอาชีวศึกษาแล้วก็พี่น้องประชาชนเนี่ยให้มีสมรรถนะตรงตามความต้องการของตลาดแรงงานในปัจจุบันแล้วก็เพื่อให้นักเรียนนักศึกษาได้นำความรู้ด้านอาชีพทักษะงานช่างงานฝีมือเพื่อให้ประชาชนในชุมชนค่ะได้มีความรู้ความสามารถด้านวิชาช่างแล้วก็สามารถแก้ไขปัญหาเบื้องต้นได้ด้วยตนเองเป็นการลดค่าใช้จ่ายในครัวเรือนแล้วก็ต่อยอดองค์ความรู้เพิ่มเติมจนสามารถจะนำไปประกอบเป็นอาชีพได้ค่ะซึ่งก็เป็นการสร้างความมั่นคงในอาชีพแล้วก็สร้างรายได้อย่างยั่งยืนส้มดังคำกล่าวของโครงการที่ว่าเสริมความรู้สร้างอาชีพพัฒนาเศรษฐกิจชุมชนค่ะ
ครับสำหรับโครงการออมสินอาชีวะสร้างอาชีพสู่ชุมชนนะครับวิทยาลัยการอาชีพไชยาประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก เนี่ยช่างติดตั้งและก็ซ่อมบำรุงรักษาเครื่องปรับอากาศขนาดเล็กครั้งนี้มีประชาชนเข้าร่วมอบรมนะครับจากทุกตำบลของอำเภอไชยา ยี่สิบ คนในส่วนของคณะกรรมการฝึกอบรมนะครับประกอบไปด้วยนักเรียนนักศึกษาจากแผนกช่างไฟฟ้ากำลังแผนกวิชาการบัญชีแผนกวิชาคอมพิวเตอร์ธุรกิจสิบคนและก็ครูผู้สอนแผนกช่างกำลังไฟนะครับแล้วก็แผนกบัญชีเจ้าหน้าที่ฝ่ายน้ำซุนนะครับนะรวมเลยทั้งหมดเนี่ยสามสิบห้าคนนะครับอ่ะเป็นกิจกรรมดีๆนะครับ
ค่ะ